คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะคะอ่ะวันนี้เรามาเกมอะไรเนี่ย เรามากับเกมอะไรเนี่ย หนังสือปริศนาของอียิปต์นะคะเจ๊ขวัญยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะคะ เกมนี้ครั้งแรกเลยเรามาเปิดประสบการณ์กันหน่อยนะคะ ไปกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เจ๊ขวัญอยากเล่นแล้วอะทุกคน วันนี้เราพกทุนมาที่503 บาท เบ็ดเท่าไหร่ดี20 บาทแล้วกันนะคะ ทุกคนไม่เบามากแล้วก็ไม่หนักมากนะคะเล่นแบบเรื่อยๆนะคะ ตามลักษณะของเกมเขานะคะ ก็หมุนออโต้ไปเลยจ้า30 ครั้งนะคะ ด้วยความขี้เกียจนะคะ เอ้ยจ้าแค่ด้วยมาดอกแรกสวยงามตามทำนองเอ้ยไม้กางเขนภาษารู้พลังตุ้ม เอ้ย สวยจ้าเอโอ้โหเอมาการันตีการแตกนะ <laughs> มันสวยงาม ไม้กระบองนะคะกระบี่กระบอง สวยน่าจะไหลดี บาทเดียวก็เอานะคะ โอ้ยแต่ว่าจะแตกหลายนะคะดอกนี้13 บาทนะคะ แตกตั้ง3 ดอก <laughs> เฮ้ยเหี่ยงว่ะ โอเค ไหลไปเรื่อยๆนะคะ เล่นกันแบบชิวๆนะคะ วันนี้ไม่ต้องตึงเครียดนะคะ ถือว่าผ่อนคลายนะคะทุกคน ไม่ต้องสงสัยนะคะที่เจ๊ขวัญนะคะ วันนี้พลังมาไม่เยอะนะคะ <laughs> เจ๊ขวัญง่วงนอนนะคะ ทุกคนเมื่อคืนดูซีรีส์หนักไปหน่อยยังไงโอ้ยสวย10เต็มระบบจ้า โอ้ไอตัวด้านล่างนี่ดีนะคะหมาป่ากับอินทรีนะคะเขาจะเปลี่ยนเห็นไหมเอาอีกแล้วโอ้โหเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนเป็นไม้กางเขนแล้วหนึ่ง เอ้ยมันเลิศโอ้ เหมือนเขาจะเพิ่มโอกาสในการแตกให้เรานะคะอุ้ยจ้า ไหล รัวเลย มันดีงามนะคะทุกคน เจมาอีก ยังไงดวงตามหาเสน่ห์ ยังไงก้อน เลิศ เกมนี้นะคะ ถือว่าแตกแบบเบาๆนะคะ แต่อัตราการจ่ายเขาก็สูงอยู่นะคะ ของแต่ละตัวนะคะ เหมือนเกมแบบเรื่อยๆนะคะ แต่ก็แตกหนักอยู่เด้อ ยังไง ให้อีกไหมโอ้โหคิวนะคะ สวยงามนะจ๊ะ6 บาทก็เอานะคะ ดีกว่าเปล่าเยอะ ยังไงเปลี่ยนอีกโอ้โหไม้กางเขนดอกนี้สวยงามเฮ้ยแถมไวอีกแม่เจ้ายังไงแผงนี้โอ้โห924 บาท เฮ้ย อายาไหลตัวอีก โอ้โหแตกแบบไม่ปราณีใครนะ โอ้ เอา รื่องนะคะเกมนี้ ถือว่าแบบโอเคมากๆเลยนะคะโอ้โห เล่นครั้งแรกนะคะประทับใจจริงๆเลยนะคะอ่ะแต่ว่าคนไม่ค่อยเล่นกันนะคะเกมนี้นะคะแต่ว่าเจ๊ขวัญว่ามันโอเคนะมันแตกดีแล้วก็แจกหนักพอสมควรเลยดนตรีเขาอาจจะเป็นเนิบๆนะคะแบบ เจ๊ขวัญก็คือนอนหลับไปเลยจ้าหลัง จากที่ง่วงอยู่แล้วนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเกมนี้ดีมากนะคะนอนเล่นก็ได้ค่ะให้เขาหมุนเองนะคะ เล่นยังไงก็แตกอ่ะ ค่ะเว็บนี้นะคะเล่นยังไงก็แตกนะคะนอนเล่นนั่งเล่นตีลังกาเล่นก็แตก <laughs> อ่ะ เจ๊ขวัญลืมบอกนะคะค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นนะคะเป็นPG สล็อตนะคะ ตัวลิงก์ ของเว็บไซต์ของเราก็เป็น COOKIESLOT นะคะลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเลยใครอยากทดลองเล่นก็ไปเล่นกันได้นะคะ ตอนนี้เราได้มา 1,248 บาทแล้วนะคะ เจ๊ขวัญว่าเราต้องสู้ต่อนะคะทุกคน พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะคะทุกคน <laughs> วันนี้เจ๊ขวัญจะแจกเครดิตฟรีนะคะจำนวน5รางวัลนะคะรางวัลละ100 บาทนะคะกติกาง่ายๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ใครทายถูกนะคะว่าเจ๊ขวัญนะคะพกทุนมาทั้งหมดเท่าไหร่นะคะวันนี้ทายถูกก็รับไปเลย เครดิตฟรีนะคะ5รางวัลเท่านั้นนะคะ ต้องรีบต้องเร่งต้องด่วนเท่านั้นนะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ ยังไง โอ้โหอยากเข้า scatter เกมนี้เหลือเกินนะคะยังไม่เคยเข้าสักครั้งนะคะ ยังไง สวยดอกนี้ตอนนี้เราเพิ่ม bet มาที่50 บาทนะคะเพื่อเป็นการกดดันนะคะกดดันตัวเองนะ <laughs> มาดูกันนะคะว่าเราจะโดนดูดหมดดากหรือเปล่านะคะ มา50 ครั้งไปเลยท้าทายประสบการณ์ชีวิตนะคะ <laughs> สยองขวัญทุกคน ยังไง ก่อน โอ้ย เหลือ500แล้วทุกคนโดนดูดมา400แล้วโอ้ยตายหมดดาแค่ตั้งไหนเฮ้ย แม่เจ้าโอ้ ต้องลดเบ็ดอย่างด่วนนะคะยังอยู่ใน40 บาทนะคะถ้าแตกก็คงจะได้ ได้เยอะอยู่อ่ะเราต้องอัดเป็ดสู้สิเราจะมาลดน้อยที่สุดไม่ได้นะ ลดไป10 บาทพอ <laughs> โอ้โหสวยงามนะคะดอกนี้ เฮ้ยเหลือ100 กว่าบาทแล้วว่าจะหมดดากแล้วเนี่ยจะมาช่วย scatter ลงเหอะขอร้องลงเฮ้ยไม่ลงอ่ะเฮ้ยมาเลย2ช่องลงลงลงโอ้ยไม่ลงโอ้โหความหวังสุดท้ายของหมู่บ้านลงเหอะล 7โอ้ยมันเลิศค่ะทุกคนเขา free spin แล้วนะคะเขาจะมีให้เลือก อะไรเนี่ยโบนัสรางวัล มีให้เลือกแบบสุ่มแบบ4อย่างนะคะเราเลือกอันคูณ10นะคะ5ครั้งแต่ว่าคูณ10นะคะ เรามันต้องหนักเรามันคนหนักแตกโอ้ยดอกนี้ เฮ้ย ดอกเดียว 4,000 เมื่อกี้โอ้แตกแบบนิ่มๆแตกหนักนะคะแบบนิ่มๆเฮ้ยโอ้ เอ้ย เต็มค่ะเต็มดอกเดียวนะคะจบเลยจ้า ดอกเดียวปิดคดีเลยค่ะ แม่เจ้า รับไปเท่าไหร่เนี่ยดอกเนี้ยโอ้ดูตัวเลขนะคะไหลรัวๆเลยค่ะเกมเนี้ย 4,856 บาทโอ้ ชื่นใจเจ๊ขวัญเล่นอย่างนี้นะคะทุกคน ยังเหลืออีก3ครั้งนะคะเขาจะแจกหรือเปล่านะคะเขาแจกก้อนใหญ่มาแล้วหนึ่ง อาจารย์ให้อยู่สวยอาจารย์ให้อีกไหล จ้ะ มาดอกสุดท้าย ยังไงดอกสุดท้ายไม่แจกนะคะไม่เป็นไรค่ะรับไปเน้นๆกับ free spin ครั้งนี้ 5,198 บาทอู้ชื่นใจนะคะทุกคน อีกสักครั้งปิดท้ายโอเค อย่าลืมนะคะทุกคนส่งคำตอบมาได้นะคะที่ใต้คลิปนะคะหรือแอดมิน add ไลน์โอ้ยบอกไปทัวร์ add ไลน์ไปที่แอดมินได้เลยนะคะเพื่อส่งคำตอบนะคะ ขอให้เป็นผู้โชคดีนะคะทุกคนวันนี้เราได้ไปแล้ว 5,273 บาทนะคะพอเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะจุ๊บๆ